สวัสดีครับผมเอกกี้วัยรุ่นในตำนานครับและสัปดาห์นี้ฮะเราจะมาพูดถึง 4 อันดับสุดยอดคลิปของวัยรุ่นในตำนานครับและวันนี้จะเป็นคลิปอันดับ 3 ครับไม่รู้ว่าจะตรงใจกับเพื่อนๆหรือเปล่า ไปดูกันครับ สวัสดีครับผมเอกกี้วัยรุ่นในตำนานนะวันนี้ผมอยู่ในคอนเสิร์ต Blackhead ฮะ Blackhead เนี่ยเป็นขวัญใจของผมตั้งแต่สมัยเด็กเลยแล้ววันนี้ผมได้มาหาพี่ๆ Blackhead กับพี่ๆ Blackhead เนี่ยผมสามารถทำได้ทุกอย่างเลยแล้ววันนี้ผมจะนำกำลังใจจากพวกแฟนคลับเนี่ยไปให้พวกพี่ๆ Blackhead ด้วยตัวของผมเอง
คนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูน่ารัก ใครก็ใครก็ทักว่าน่ารัก
สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้มาชม Blackhead ใช่ไหมฮะครับผมเป็นตัวแทนของวง Blackhead ฮะ อยากฝากอะไรถึงพวกพี่ๆ Blackhead ไหมฮะ ไม่ใช่ฝากคำพูดฮะ อยากฝากอะไร เขียนใส่ตัวผมเลย มาเขียนเลย ผมเพิ่งเคยถูกผู้หญิงสวยขนาดนี้เขียนตัวนะฮะ
ไอ้ที่ฉันพูดอะไรออกไปมันออกจากใจพูดเล่นคนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูน่ารัก ใครก็ใครก็ทักว่าน่ารักจริงนะเธอนะ
นะครับไม่มีไม้เอกนะครับ เห็นไหมผมลบให้ด้วยผมเป็นคุณครูตรวจภาษาไทยด้วยฮะ
อันนี้ฝากนะคะไม่ใช่
โอเคฮะ นี่ฮะ
นี่น้องจะน้องแต่เดินหนีไปไหนไม่เห็นหน้าน้องทีไรจิตใจพี่หวั่นไหวมันอยากจะพบจะเจอมันอยากจะเห็นหน้าเธอมันอยากจะอ้วกเจอพอเห็นหน้าเธอแล้วมันก็
BH ย่อมาจาก Bangkok Hospital นะฮะโอ้ยบ้า Blackhead
รู้ไหมว่าน้องนั้นงามจับใจใครเห็นก็ต้องตะลึงไม่ว่าจะด้านหลังไม่ว่าจะด้านหน้าไม่ว่าจะซ้ายไม่ว่าจะขวามองดูจะสวยจนหน้าถึงแม่เจ้าประคุณเอ๋ยทำไมไม่เคยเห็นที่น้องนั้นสวยปานนี้แถมบ้านสวยจนพอจะเป็นเวลาจะผ่านไปหัวใจมันหยุดเต้นไอ้ที่ฉันพูดอะไรออกไปมันออกจากใจ
โอเคครับ เฮ้ย เอาละพวกพี่ Blackhead เนี่ยตอนนี้พักอยู่ด้านในนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาข้อความทั้งหมดบนตัวผมเนี่ยเอาไปให้พวกพี่ๆเขาดู ไปตามมา
จะมองกี่ทีก็สวยพอเธอน้องอย่างนี้ไม่สวยไม่เกรงใจ
เข้าไปข้างในได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับผม
ไม่ได้พี่ ทำไมถึงเข้าไปไม่ได้ครับ
คือคุณต้องมีบัตร staff อย่างเดียวครับถ้าไม่มีบัตร
เฮ้ย
staff เข้าไม่ได้ครับ
พี่ผม
นี่ staff only ครับ
อยากเข้าไปพี่ไม่รู้เหรอว่าผมเป็นใครพี่
ไม่ได้ครับ
ไม่รู้เหรอ
เข้าไม่ได้จริงครับ
จริงเหรอพี่ เฮ้ยพี่ นิดเดียวพี่
ไม่ได้ครับผม
ไม่ได้เหรอโหพี่ผมกราบตีนเลยมันโหพี่
ยังไงก็ไม่ได้ ไม่ได้จริงครับ
ขอแอปเข้าไปแป๊บนึงได้ไหมไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลยครับ เป็นกฎของที่นี่ครับผม
เป็นกฎของที่นี่ด้วย เอาแล้วทำไมคนนี้เข้าได้อ่ะ
เขามีแบนครับ
เอาเหรอ
เขาไม่ได้ครับ
เธอชวนเราเข้าไปด้วยดิ
ยังไงก็ไม่ได้ครับ
ไม่ได้พี่โอ้ยพี่มา
ไม่ได้ ไม่ได้จริงครับ
นิดเดียวได้ไหม
นิดเดียวก็ไม่ได้ครับ
นิดเดียวเลย
ไม่ได้ครับ
เอาแบบแอปแอปอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้ครับเจนั่นนู่นครับ
เข้าไม่ได้ก็ไม่บอก เป็นยังไงครับกับอันดับ 3 ของสุดยอดคลิปวัยรุ่นในตำนานครับและคุณล่ะเคยทำอะไรดีๆให้ศิลปินที่คุณรักหรือเปล่า